สวัสดีบ้า GD Game Delivery Present ถูกง่ายได้ชัวร์ มอชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม AjaA Girls Halloween Night นะคะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่ น้องที่เคยสร้างเกมไอโตอินเดอะมุ้งมิ้งแลนด์นะคะเป็นคนสร้างมานะคะก็ <laughs> ทำไมไอโตได้ cast ก่อนอีกแล้ววะ คือกิฟมาเห็นข่าวว่า ตอนที่น้องกิฟเล็กมาบอกนะคะ กิฟก็เลย เอาเฮ้ยมีด้วยเหรอ ไอโต cast ไปแล้วอ้าวโน น้องมาทีหลังน้องมาบอกพี่ก่อนว่านี่พี่อยากเอาชนะไอหมอนี่มั่งอะ โอเคช่างมาเถอะเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย เย้เกมอาจจะมีพี่ชอบจังเลยเอ๊ะ คืนนี้เป็นคืนฮาโลวีนคุณต้องเตรียมขนมให้กับเด็กๆที่จะมาอะไรมาตะดึงดึงดึงเนี่ย อ๋อชื่อฉันน่ะเหรอ เดี๋ยวนะ โอเคชื่อฉันก็ Gibpuri IB เฮ้ย P ฮะ กิฟไม่เกียร์นะ กิฟจะไม่เกียร์กิฟไม่รู้ไอโตะมันตั้งชื่ออะไรบ้างนะแต่กิฟก็กิฟจะไม่เกียร์นะคะ คือไอหมอนี่มันชอบเกียร์ไง โอเค ก็เป็นผู้ชายแล้ว เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนจาก Gibpuri ได้ไหม แล้ว เป็น Gibpuri ไปแล้วอ่ะ อ๋อนี่จะ save ฮะ เฮ้ได้ Gibpuri ก็ Gibpuri นะ นาฬิกาหยุดเดินที่2 ทุ่ม เสียดายที่ไม่ได้ cast ในวันฮาโลวีนนะคะ ทำไมน้องไม่เอารีบมาให้ของพี่อ่ะพี่ได้ ทำพุดดิ้งใช้ไข่กี่ฟองอ่ะแล้วจะรู้ได้ยังไง ฮะ ผิดเหรอ โอ้ กล่องที่เต็มไปด้วยของ ทำพุดดิ้งอย่างง่ายส่วนผสมใช้ไข่2 ฟองน้ำตาลทราย2 ช้อนนมสด500 มิลลิลิตร ขั้นตอนที่2คนส่วนผสมให้เข้ากันอุ่นในไมโครเวฟ3 นาทีโอเคเรามาต้มกันนะเรามาทำกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gibpuri Cooking อ่ะฮะใส่น้ำตาล2 ช้อนปะนมสด500อุ่นในไมโครเวฟกี่นาทีลืมอ่ะ ได้รับพุดดิ้งแล้ว มีเสียงอะไรอ่ะ น้องไม้ trick or treat หลอกหรือเลี้ยงเลี้ยงสิ พี่เป็นคนทำเองเหรอคะ น่ากินมากเลย Thank you for your take โอเค ให้พุดดิ้งน้องไม้ไปแล้วนะคะ เราเดินมาดูทำไมเนี่ย ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ลิ้นชักถูกใส่รหัสอยู่โอเคไม่รู้นะเตียงนอน มีน้องไม้เดินมาขอ มีน้องไม้ What the อ่างอาบน้ำ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เดี๋ยว มีบางอย่างออกมาจากแจกันที่แตกได้รับกุญแจ เซฟทับไปเลยแล้วกันนะ กุญแจอะไรอ่ะ กุญแจอะไร ชั้นหนังสือ โอ๊ยเผลอกด เดี๋ยวนะ กุญแจเหรอ เอาเดี๋ยวไอเทม เป็นกุญแจของอะไรอ่ะ กุญแจตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า เปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ เปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีแดงชิบหายแล้ว เอาสีแดงแล้วกันไม่มีชุดสีแดงอ้าว แล้วจะให้เลือกทำไมเนี่ย คุณพบขนมในกระเป๋าเสื้อคุณได้รับอะไรเนี่ย cotton candy มีคนมา สวัสดีจ้ะ เมียวกิบเล็กเอ้ยแฮ่ กิบเล็กน่ารักงี้เลยเหรอ ส่งขนมมาซะดีๆไม่งั้นฉันจะกินนายแทน Trick or treat Trick or treat โอเค หลอกหรือเลี้ยง Thank you ถ้าเรากดหลอกจะเป็นยังไงอ่ะ โอเคช่างก่อน เธอเผลอมากดแผนที่เอ้ยไม่ใช่แผนที่ปฏิทินอีกแล้วเนี่ยแผนที่อะไรของเราอะ เปลี่ยนเสื้อผ้าอีกไม่ได้เลย ข้างนอกมืดมากเลยอะ ผมก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งนะอาบน้ำ ไม่มีอะไรพิเศษแต่ผมอยากจะเข้าห้องน้ำแล้วอะ ผมต้องทำยังไงต่อไปล่ะเนี่ยแล้วมัน ต้องมีอะไรหรอ ฉันเก็บของนาฬิกาหยุดเดิน ต้องทำยังไงต่อไปเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ หรือว่าจะให้ ไอ้รหัสเนี่ยเดี๋ยวนะเกี่ยวอะไรกับปฏิทินหรือเปล่า ลองเป็นเดือน เปิดไหมอะไม่เปิดเหรอ นึกว่าจะให้ใส่พวก วันที่เป็น 2 คืออะไรวะ ต้องเปิดให้ได้แต่คิดไม่รู้ว่าต้อง คิดว่ามันต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับไอ้นี่แน่ๆเลยอะ อ๋อ เตียงสำรวจได้แล้วฮะ ตกใจหมดเลยแม่งอยู่แบบบึ๊บแล้วคลิปเล่นเต็มจอได้ไงประเด็นคือเล่นเต็มจอแล้วก็แบบบึ๊บมาแบบ <laughs> คุณพบพลังงานบางอย่างใต้เตียงคุณได้รับโน้ตบางอย่าง หาชิ้นส่วนของขนม3ชิ้นที่ซ่อนไว้ภายใน30วินาทีแล้วกลับมาที่เตียงฮะ เออ กดชิปไม่ได้ด้วยค่ะ โอ้แย่แล้วค่ะ กลับไปที่เตียงไม่ทัน โอเคแต่เราจำได้แล้วนะคะว่าชิ้นส่วนอยู่ตรงไหน หาผิดที่ก็มีด้วยเหรอแบบว่าตายเลยเลยถึงตายเชียวเลย แล้วคือกดวิ่งไม่ได้ไงประเด็น โอเคค่ะเตียงลูกตาค่ะทำไมต้องทำให้ตกใจอย่างนี้ด้วยเนี่ย เอ้ยลืม เฮ้ยบอกนะว่าเปลี่ยน เหรอ อ๋อไม่ได้เปลี่ยน โอเคแล้วก็อ่างอาบน้ำอ่างน้ำ โอเคครบแล้ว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  คุณให้ชิ้นส่วนของขนมทั้ง3แก่พลังงานบางอย่าง ได้รับโน้ตบางอย่าง นี่แทนคำขอบคุณ ได้รับ อะไรอะ โลลิป๊อป เอาขนมรันเปียวหรือเปล่านะ จะเป็นรันเปียวหรือเปล่านะ รันเปียว นั่นไงรันเปียวจริงๆด้วยแต่มันแฟรงเกนสไตน์ หลอกหรือเลี้ยง เฮ้ยอยากจะทำไมเราไม่ไป save ก่อนวะ เลี้ยงสิจ๊ะ มือไม่ว่างอะ โซล่ารับแทนหน่อยสิ <laughs> รันเปียวมากับโซล่า Thank you for the taste โอเค มอง เอาอย่างนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้เยอะๆ เอากันอย่างนี้เลยเหรอ แน่ ยังไม่ไป ยังจะมาหลอกหลอนอีกนะ มันต้องมี ไม่มีอะไร อ๋อ ตรงเตียงนอน มันจะนอนตรงใต้เตียงต่างกันนะคะ ฉันเก็บของ เออฮะ ตรงไหนอีกแล้วเนี่ย ตรงไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจอีกแล้วเนี่ย ที่เหลือแค่ไอ้นี่หรือเปล่า เฮ้ย คือตอนนี้ไม่เข้าใจแล้วว่าจะต้องหาตรงไหนอีก เนี่ย ไม่ได้เหรอ ทำไงดีวะ มันต้องมีสิ มันต้องมีสิ หรือหนึ่ง ไม่ได้เหรอ ไม่ใช่เดือนเหรอ 2014 October 31 คืออะไรวะ ทำไมอันนี้มันยากจัง เฮ้ย กดผิด โอ๊ย อ้าว ไม่อยู่อ่ะ ต้องตรวจยังไงอ่ะ หยุดนะ ทำอะไรแล้วเนี่ย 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 ฉันว่ามันจะต้องเป็น หารหัสสิ รหัสอะ ไม่ใช่รหัสเหรอ ออกห้องบอกบ้านแม่งเลย ออกก็ไม่ได้ ทำไงอะ ต้องไปยังไงต่อ มา ยังไงล่ะเนี่ย ยังไงล่ะเนี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วย บอกฉันที ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เย้ รหัสคืออะไร เฮ้ยหรือปีพศปีคศ2014หรือเปล่า ปี อ๋อ หรือว่าให้เป็นภาษาไทย เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่211อ๋อ ยนปัญญา ทำไงอ่ะ แก้ไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวนะ คืออะไรกันแน่เนี่ย เริ่มปวดตับแล้วนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค หลังจากไปส่องมาดูนะคะ ไปส่องหาข้อมูลมาดู อันนี้นะคะ ไอ้ที่สีแดงๆนี่นะคะ มันเขียนว่าครบรอบ2ปีนะคะ ก็ โอเค เข้าใจแล้ว มีหลายคนที่งงกับรหัสเหมือนกันนะคะ ครบรอบ2ปีก็ให้นับถอยหลังไว้2ปี แล้วคนงงกี่ฉันจะรู้ไหมเนี่ยฮะ 2004 โอเคค่ะ ปลดล็อก ได้รับ candy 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 โอเค save อ่ะนะ เบบี้แยกไฟทำไมวะ คืนนี้มีดวงวิญญาณน่าอร่อยเต็มไปหมดเลย เจ้าเองก็จะให้มันกับข้าใช่ไหม Trick or treat Trick Take or take or trick ออก trick or โอ๊ย เมาแล้วฉัน โอเค Gibpuri ก็มาแล้ว เราหลอกแล้วกัน ถ้ากดหลอกจะเป็นยังไง แค่ game over เองเหรอโธ่อุตส่าห์อยากรู้ว่าเผื่อจะมีแบบ อะไรมาหลอกอะไรอย่างงี้ไง โอ้ โอเค ไม่เป็นไร ค่ะ มาแล้วค่ะ เลี้ยงสิจ๊ะ วิญญาณของเจ้า ข้าขอรับไปละ Thank you for the อาจจะ ไปละ เอ๊ะ ทำไมขนมที่เราให้เด็กๆไปถึงอยู่บนโต๊ะล่ะ อ้าว นานี้ อาจจะ ลา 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 เพราะมากเลยนะคะ ชอบหลอนๆอย่างนี้ ก็เป็นเกมสั้นๆในฉลองฮาโลวีนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอามาเล่นนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> มีเครดิตเขาด้วยเหรอ น่ารักอะทีหลังน้องทำแล้วมาแบ่งไม่ก่อนนี่ไม่อยากเล่นก่อนได้ตัว ลงมาดิน โอเค ก็เดี๋ยวกิฟจะ ใส่ลิงก์เอาไว้ข้างใต้นะ ใครสนใจก็ไปเล่นดูนะ แต่ ไปโหลดมาเก็บไว้ก็ได้นะ สะสมสะสมนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย Happy Halloween